สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นนะคะกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมรายการของเรายังคงสัญจรมาที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะสนทนากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ว่าสุวพงศ์กิติภัทย์พิบูลย์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้สนทนาท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์เราดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็โอ้โหฟังแล้วก็ยัง
ครับ
ประทับใจนะฮะสุรินทร์ไม่ได้มีแค่ข้าวหอมมะลินะคะท่านผู้ชมว่าดูนี่เลยค่ะทุเรียน
ครับ ครับ
ลำไยสละโอ้โหเรามีหลากหลายขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นนโยบายของของท่านผู้ว่านะคะแต่ท่านผู้ว่าคะในส่วนของของดีเมืองสุรินทร์เราทุกวันนี้นะที่ออกสู่สายตา
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนนะคะต่างจังหวัดเราเนี่ยมีแนวทางส่งเสริมอย่างไรบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
คือตอนนี้เราใช้การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย เราได้รับความอนุเคราะห์ได้รับโอกาสจากทางททบห้า นะครับ
อ๋อช่องห้าของเรานี่แหละค่ะอืม
ช่องห้าของของคุณอนุมานี่แหละนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็จะท่านให้โอกาส ให้จังหวัดสุรินทร์นำสินค้าที่มีมาตรฐาน
อืม
นะครับแล้วก็มีความอร่อยอร่อย
ค่ะ
ไปโชว์แล้วก็ไปขายที่ททบห้าเองเลยครับ
อ๋อที่บอกว่าเป็นโครงการช้างบุกกรุงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วมีกำหนดที่จะไปจัดกิจกรรมเนี่ยวันไหนถึงวันไหนคะท่านผู้ว่าคะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบครับเป็นต้นไป
ยี่สิบมิถุนายนนี้
ใช่ครับยี่สิบถึงยี่สิบสี่มิถุนายน
ห้าวันเลย
ห้าวันครับ
นะคะคราวนี้พอช้างบุกกรุงเนี่ยนะคะท่านผู้ว่าคะ
ครับ
เราเอาอะไรไปบ้างคะเพราะว่าโอ้โหของดีที่นี่ก็หลายอย่างเลยนะคะ
<laughs>
ค่ะ
ก็คัดสรรแต่เฉพาะของดีที่มีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานสูง
ค่ะ
ถ้าเป็น โอท็อป ก็เรียกว่าสี่ดาวขึ้นไป
ผู้ว่าคะ
ของกินก็จะมีพวกข้าวเป็นหลักนะครับเป็นข้าวอินทรีย์
อืมค่ะ ค่ะ
ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ซึ่งมีผ่านมาตรฐาน จี เอ พี นะครับเป็นอย่างต่ำนะครับของวิสาหกิจชุมชนประมาณ
อืม ค่ะ
ห้าหก แห่ง
หมายถึงชาวบ้านไปขายเองเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ให้เราให้วิสาหกิจชุมชนขนข้าวของตัวเองไปขายเองเลยครับ
โอ้ดีค่ะดีค่ะ
แล้วข้าวในวิสาหกิจเหล่านี้เนี่ย แทบทุกแห่งนะครับเคยประกวดชนะประเทศไทยมาแล้วแล้วก็จะเป็นพวกผักผลไม้นะครับผักผลไม้ก็จะมีผ้าไหม
อ๋อ
ผ้าไหมนี่เยอะมากนะครับผ้าไหมเยอะมากนะฮะ
อ๋อ ค่ะ นี่พอผ้าไหมสุรินทร์คุณผู้ฟังดิฉันนึกถึงอะไรรู้ไหมคะท่านผู้ว่า
ครับ ครับ
ประเทศไทยเราเคยเป็นเจ้าภาพจัดเอเปกใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วรู้สึกผ้าไหมสุรินทร์เราก็เคยเป็นเป็นชุด
ถูกต้องเลย
ที่เราใช่ใช่ไหมคะท่าน
ฮะคือจังหวัดสุรินทร์ได้รับได้รับโอกาสจากรัฐบาลนะครับให้
อ่า อ่าค่ะ
นำผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยเอาไปตัดให้พวกคณะทูตานุทูตต่างประเทศ นะครับในยุคนั้น
ค่ะ นี่เป็น
แล้ววันนี้ผ้าไหมสุรินทร์ก็มีการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานที่สูงขึ้นอีก
อ๋อค่ะ
นะครับมีทั้ง ทำลายสวยๆมีทั้งเพิ่ม เอ่ออะไรเทคนิคในการทอ
ค่ะ
หาให้ให้มีคุณภาพที่สูงและสวยงามมากขึ้น รวมถึงเอ่อมันมีไหมของศิลปาชีพ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งของสมเด็จพระพันปีหลวงในยุคก่อนนะครับ ที่ท่านได้กรุณา
ค่ะ ส่งเสริมใช่ไหมคะเออ
มาส่งเสริมให้ให้คนในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยอยู่ในศูนย์ศิลปาชีพ จะเป็นกลุ่มสำคัญกลุ่มหนึ่งที่เราจะนำไปโชว์ในครั้งนี้ด้วยครับ
แล้วก็นอกเหนือจากผ้าไหมท่านผู้ว่าคะ ทุเรียนเมืองช้าง
<laughs>
ทุเรียนเมืองช้างนี่ โอ้โฮหลายคนอาจจะอยากลองเลยนะคะอืม
ครับ ครับ
ค่ะ
ทุเรียนเมืองช้างเนี่ยเอ่อเป็นทุเรียนที่ชาวสวนในฝั่งของชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนะครับนำมาปลูกมาทดลองปลูก เป็นเทือกเขาเดียวกับของทุเรียนภูเขาไฟของศรีสะเกษ
อือฮึ ค่ะ
นะครับ แต่ปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มได้ผลผลิตประมาณ ห้าพัน ลูก
แต่เห็นบอกว่าที่นี่ทุเรียนลูกเป็นแสนเลยเหรอคะ
นะครับ
ที่เคย
ครับ ปีที่แล้วเราโปรโมททุเรียนเป็นปีแรก
อา
นะครับ ผมก็เลยจัดประมูลนำเงินไปช่วยการกุศลนะครับ
ค่ะ
เราประมูลทุเรียนได้ลูกละแสนไปสามลูก
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
นะครับ ซึ่งก็เป็นที่ที่ต้องการของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ อยากจะชิมทุเรียนลูกละแสน
อืม <laughs>
<laughs> ปี
อร่อยอร่อยอร่อย
ปีนี้ก็จะจัดอีกนะฮะ ปีนี้ก็จะทำประมูลทำการกุศลอีก
อ๋อ แต่ทุเรียนเมืองช้างพิเศษค่ะ
ครับ
ดิดิฉัน
ครับ
ท่านผู้ว่ามีโอกาสให้ชิมแล้วนะ
ครับ
เนื้อละเอียดมาก
ครับ
นะคะ เนื้อละเอียดมาก แล้วก็ไม่หวานจนแบบกลัวร้อนในอา
แสบคออ่าไม่หวานจนแสบคอใช่ครับใช่
อันนี้เขาแบบหวานพอดีเลยอะนะคะ อ๋อนี่ก็จะมีไปจำหน่ายด้วยผลไม้เหล่านี้ด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ เรานำผลไม้เหล่านี้ที่เป็นผลผลิต เรียกทางอินทรีย์แท้ๆเลย ไปจัดจำหน่ายด้วยครับผม
ค่ะ แล้วพวกแปรรูปมีบ้างไหมคะท่านผู้ว่าคะ สินค้าแปรรูปอา
แปรรูปก็มีฮะ มีอีกหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสินค้าที่ที่รับการเอ่อเอาผักผลไม้มาแปรรูปแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาไปจำหน่าย ที่สำคัญก็จะเป็นส่วนของเอ่อเอ่อกุนเชียง หัวไชโป๊
อา ค่ะ
มีพวกหมู หมูแผ่น หมูหยอง หมูกรอบ
อา
ซึ่งก็จะเป็นอาหารอร่อยของสุรินทร์อีกเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ นี่
แล้วก็นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีเครื่องเงิน
อืม
นะเครื่องเงินของอำเภอขวาว
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอำเภอขวาวศรีนครินทร์เนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านการผลิตเครื่องเงินมายาวนานมากนะครับ
ค่ะ
เที่ยวนี้เราก็จะนำไป เพราะว่ามีการพัฒนาจากเครื่องเงินไปบวกเป็นเครื่องทองเหลืองเพิ่มเข้าไปอีก สวยฮะสวยงามมากนะครับ
อ๋อ โอ้โฮ คุณผู้หญิงสงสัยไม่มางานนี้
<laughs>
ไม่ได้เลยนะคะ มีทั้งของเข้าบ้านดูแลคุณสามีคุณลูก
ครับ
แล้วก็ของเราเองก็มีด้วยนะคะ
ครับ
แล้วในส่วนของงานช้างบุกกรุงที่จะไปจัดที่ ททบห้า
ครับ
นะคะ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้
ครับ
จะไปจัดจำหน่ายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะท่านผู้ว่าคะ
ก็ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกาเลย
อ๋อทั้งวันเลย
นะครับเวลาทำงานทั้งวันเลยนะฮะ
อืมค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถจะมาเที่ยวเดินชมเราไปถึง สามสิบเอ็ด บูธนะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งซึ่งมันมีมีสินค้าที่ที่ว่าน่าให้ชิมแปลกๆอีกสองอย่าง
อะไรคะ
นะครับ เห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากปลาส้ม
อ๋อ
ฮะเป็นผลิตภัณฑ์จากปลาส้ม ซึ่งเป็นปลาอินทรีย์เช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ปลาส้มแซ่บ
ปลาส้ม
<laughs> <chuckles> อร่อยใช่ไหม
แล้วก็ แล้วก็มีการนำเสนอสินค้าใหม่ก็เรียกเป็นผลิตภัณฑ์จากปูนานะครับ
ปูนาเข้ามาทำอะไรคะท่านผู้ว่า
ปูนา เขาเอามาทำเป็นเป็นอะไรหลายอย่างนะฮะผมไม่แน่ใจว่า
อ๋อ
ว่าจะอร่อยถูกปากคนกรุงหรือเปล่าแต่ว่า <laughs> ครับผมครับ
แต่น่าลองนะฮะนี่ อ๋อค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากงาช้างอีกนะฮะ
อ๋อค่ะ
งาช้างกระดูกช้าง
เครื่องประดับได้ไหมคะท่านผู้ว่าอ๋อ
เครื่องประดับใช่ครับทั้งหมดเลยไม่จะเป็นสร้อยแหวนอะไรหางช้าง
ค่ะ อันนี้ของแท้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม
ของแท้ฮะยืนยันว่าของแท้แน่นอนครับ
ท่านผู้ว่ารับประกัน
ครับ
นะฮะแต่ว่าในในสินค้าเหล่านี้ที่ไปทั้งหมดก็คือเป็นชาวบ้านเกษตรกรอย่างนั้นเลยหรือเปล่าคะท่านผู้ว่า
<laughs> เป็นเป็นร้านค้าของเกษตรกรตัวจริงนะครับซึ่งซึ่งเป็นร้านค้าที่ที่เราคัดเลือกแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นร้านที่มีฝีมือแล้วก็มีมาตรฐานรับรองอย่างเช่นทาง
ค่ะ
โอท็อป นะครับหรือว่ามีมผช
อ๋อ ค่ะ
หรือว่ามีทางอื่นๆทางเกษตรอะไรก็จะมีการรับรองคุณภาพมาตรฐานสูงนะครับครับ
ท่านผู้ว่าคะเราเตรียมไปเยอะพอกับคนกรุงเทพคนเมืองใหญ่เขาจะมาซื้อหาไหมคะ
พร้อมครับพร้อม <laughs> เตรียมพร้อมที่จะส่งได้ตลอดเวลาครับ
<laughs> นี่เตรียมพร้อมที่จะส่งนะคะคือถ้าซื้อหมดปุ๊บวันรุ่งขึ้นลงตลาด
<laughs> ส่งได้เลย
ลงร้านได้เลยนะคะค่ะท่านผู้ว่าคะในส่วนของจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ร่วมกับททบห้าจัดงานช้างบุกกรุงในครั้งนี้นะคะอยากจะให้ท่านผู้ว่าได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไปเที่ยวงานของเราเชิญเลยค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับลองไปดูสินค้าคุณภาพของจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นสินค้าที่ยืนยันได้ว่ามีทั้งคุณภาพมาตรฐานความอร่อยความสวยงามนะครับสามารถที่จะนำไปรับประทานนำไปเป็นเครื่องประดับนำไปเป็นเครื่องตกแต่งได้ครบถ้วนกระบวนความครับสามสิบเอ็ดบูธครับยินดีให้บริการพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพและปริมณฑลทุกท่านครับ
ค่ะโอ้โหฟังอย่างนี้แล้วอย่าพลาดนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านวันที่
ครับ
ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะคะที่ททบห้าของเรานะคะก็ถนนพหลโยธินนะคะใกล้กับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่แหละค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สามารถนะที่จะไปซื้อหากันได้เลยนะคะในงานช้างบุกกรุงนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าสุวพงษ์อย่างยิ่งค่ะ
ครับ ยินดีครับ